สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ ก่อนสิออกงานมื้อนี้บ่าวกึมสิพามาเบิ่งยาซอยเก็บข้าวยาซอยเคลียร์ข้าว <laughs> บ่แม่นดอกครับ <laughs> นี่ยาซอยเพิ่นเคลียร์ข้าวให้ไก่เนาะ บ่าวกึมสิพามาเบิ่ง ถึงสาเหตุ ที่ พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาสอบจมเนาะครับเนาะว่า เวลาเกี่ยวข้าวเป็นหยังจังข้าว จังออกดากรถเกี่ยวหลายแท้เขาเฮียหลายแท้ว่าสันว่า มา มากึมสิพาเปิดตู้รถเกี่ยวครับผม สิพาเบิง ถึงสาเหตุ ที่เขา รถเกี่ยวเวลารถเกี่ยวเขา เป็นหยังเขายังออกดากหลายแท้ว่าสันว่า อ้าวเปิดตู้เบิ่งดู อึ๊บ อ้าว เปิดตู้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมากึมคำก่อนเด้อ ใส่ละแนวคำ อย่างนั้นนะครับเด้อ นี่ครับ ข้างในตู้หนวดรถเกี่ยวก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวบ่าวกึมสีไล่เลี่ยงให้เบิ่งใหม่ มา เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย เนี่ยซ้อย
เอา เก็บเขา
<laughs> นี่ครับ เวลาเขาเกี่ยว เข่าเพิ่นก็สิดูดเข้าไปป้องนั่นครับ ดูด ดูดอัน ต้นเข่าห่วงเข่ามาครับมานี่เขามาซองนี่ปลืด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  สอดเขามานี่ครับนี่ เขามาข้างในนี่ข้างในนี่เพิ่นที่มีอันนี้หมุนอยู่ครับเป็นตัวตีเข่าแต่ว่าตัวตะแกรง เกินตะแกรงมันบอกข้างอย่างหรอบ่าวกึมเอินจะถือเอินพิษเอินถือเด้อแต่ที่หูตัวเนี่ยครับ ถ้าแม่นเข่าออกดาก็คือเฮาเกี่ยวเข่าเปียกนะครับเด้อ คือปัจจัยแรกก็คือว่าเฮาเกี่ยวเข่าเปียก เข่าเปียกก็คือว่าหมายถึงว่าเข่าที่มันล่ม ล่มใส่น้ำใส่ในเนาะครับเนาะ บัดนี้เวลาเฮาเกี่ยวขึ้นมาห่วงเข่าที่มันแช่น้ำแช่หยังอยู่มันก็ ติดน้ำติดในขึ้นมาครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ติดตัวนี้นี่ มันสิติดตันอื้อตื้อแบบนี้ครับนี่ นี่ ติดตันไปเบิดปกติเข่านี่เพิ่นต้อง ทางในที่เพิ่นตีมันต้องสอดตกลงนี่ครับ ตกลงข้างล่างนี่ นี่ ตกลงตัวนี้ฮอน ตัวนี้เวลาเขาเดินเครื่องให้งานมันสิ เขย่าเขย่าให้เขาฮอนลงนี่ ที่นี่เขาบ่ลงมันออกไสบ่นี่ถ้าตัวนี้ตันเบิดเนาะครับเนาะ นี่ตันสิครับนี่ เห็นบ่ล่ะเดี๋ยว โฟกัสดู เออ ถ้าสมมติตัวนี้ตันเบิดเขาแทนที่สิลงใต้ครับ เป่าออกดากตัวครับบัดนี้ เพราะว่ามันบ่มีบอลลงหมองนี้มันตันเบิด เขาก็เลยเป่าออกทั้งดากทั้งโกนปุ่นโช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 นี่แหละครับคือสาเหตุที่ เกี่ยวเข่าไปยังจังเข่าออกดากว่าสันว่า เพราะฉะนั้นถ้ามันเฮาถ้าแม่นเฮาเกี่ยวเข่าน้ำ ส่วนมากก็สิมีแต่เข่าเข่าเปียกน้ำเข่าจมน้ำเนาะครับเนาะ บ่มีผู้ใดเกี่ยวเข่าผ่านน้ำหมอกดอก แต่เกี่ยวเข่าผ่านน้ำหมอกก็สิเป็นคือกันนี่แหละครับสรุปก็คือมันมีน้ำมันบ่แห้งเนาะ เพิ่นก็สิติดเต็มจังซี่ อันนี้ยังถือว่าบ่ปานใดครับเมื่อวานบ่กึมเกี่ยวเข่าเจ้าของนั่นแหละ เวลาเฮาเขามาถ่ายพื้นเฮาต้องเคลียร์ครับเฮาเปิดตู้แล้วเฮาก็ต้องเคลียร์หมู่นี่ออกให้เบิดนี่ กระสั่นกับเขาเพิ่นก็สิออกดากเบิดคือว่าตัว เสียเนาะครับเนาะ เสียหายเสียผลประโยชน์ไปหลาย นะครับ มันมันมัน นี่ละคือสาเหตุของเขาออกดากครับผมว่าแล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวบ่กึมสิเคลียร์ตู้ทำความสะอาดก่อนเด้อครับเด้อก่อนสิไปลงงานใหม่ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เนี่ยสวยกะ หาเจียเข่าให้ไก่บ่รอ ร่มวีวีครับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามื้อมื้อวานบ่ร่มนี่เนาะแม่เนาะ มื้อนี้ร่มตึงๆครับ น้ำหมอก คือสิแห้งเร็วอยู่ เพราะฉะนั้นบ่าวกึมสิฟ้าวเตรียมตัวครับผม